All Area ทุกที่ต้องมีเรา สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวตลาดหัวปลีนะคะ อยู่ที่สระบุรี ก็ภายในตลาดนะคะ ก็จะร่มรื่น เป็นบรรยากาศแบบไม้ไผ่ต้นไผ่ แล้วก็จุดเด่นของที่นี่นะคะ คือเขาจะมีตะกร้านะคะ ไว้คอยบริการผู้ที่มาเยี่ยมชมตลาดทุกท่านนะคะ เอาไว้ไปช้อปปิ้งด้านใน แล้วก็ก่อนกลับก็ค่อยแวะคืนนะคะ แล้วก็แลกเป็นถุงผ้าก็ได้ด้วย แล้วก็บรรยากาศข้างในเนี่ยก็จะร่มรื่นมากๆเลยอะค่ะ น่าเดินสุดๆ แอดเนี่ยไปถึงแต่เช้านะคะ แม่ค้าพ่อค้าที่นี่นะคะ อัธยาศัยดีมาก แนะนำร้านค้าทุกร้านเลยนะคะ ว่าภายในนะมีอะไรขายบ้าง มีร้านไหนแนะนำบ้างนะคะ อย่างเราเดินไปโซนนี้เขาก็จะแนะนำว่าโซนด้านหลังนะ มี นาบัว มีสเต็ก มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็นี่ที่สำคัญคือที่นี่พ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะ จะทักทายเราว่า ค่ะ เห็นไหมอะ แบบน่ารักมาก ทุกคนก็จะทักทายเราอย่างเงี้ย ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาในตลาดเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าคุณจะเดินไปตรงไหนของตลาดนะคะ ทุกคนก็จะกล่าวคำทักทายต้อนรับ มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย มันน่ารัก แล้วแบบ เขาเต็มใจที่จะมาแบบมาขายของให้เราอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในตลาด แล้วก็นี่คือด้านหลังนะคะ ที่เป็นนาบัว ยังไงก็อย่าลืมแวะไปนะคะ